มีคนแอบน้อยใจคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ใครที่แอบน้อยใจคุณอยู่ในตอนนี้ขอไพ่บอกที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย หกไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ ใจดีใจเย็นนะคะ น่ารักสดใสรักใครรักจริง มีเสน่ห์มากๆ มีความพยายามมีความอดทน รักใครแล้วก็คือพร้อมชัดเจน พร้อมจริงใจ พร้อมแต่งงาน ไม่ชอบความรักในความลับ เป็นคนที่อาจจะหัวโบราณหน่อยๆด้วยนะคะ รักมากรักจริง รักก็แสดงออก พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะแต่งงานนะคะ ไม่ชอบรักเผื่อเลือก ไม่ชอบรักเล่นๆนะคะ รักจริงๆ รักจริงหวังแต่งนั่นเองนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่แอบน้อยใจคุณหน่อย เขาจะเป็นใคร หนึ่งเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ควีนถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เก้าถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม แล้วก็สี่ถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะ อ่อนโยนนะคะ อ่อนโยน อ่อนหวาน อ่อนไหว เซนซิทีฟ รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์จากความอ่อนหวาน แต่ว่าแม้ว่าบุคลิกภายนอกจะดูเป็นคนอ่อนหวาน แต่ลึกๆภายในใจเป็นคนที่เด็ดขาด เป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นมากๆ ชัดเจนเหมือนกันนะคะ บุคลิกของคุณดูเป็นคนนิ่งๆ อบอุ่นอ่อนโยนใจดี แต่ว่าหนักแน่นมั่นคง พลังงานของเขาเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน น่ารักสดใส มีเสน่ห์จากความอ่อนโยน แต่ลึกๆภายในใจเด็ดขาดดุ ขี้หึงนะคะ แล้วก็ขี้น้อยใจสุดๆด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงแอบน้อยใจคุณอยู่นะคะ บุคลิกของคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะคะ ชัดเจนแล้วก็ใจดีด้วยนะคะ ทำไมเขาถึงแอบน้อยใจคุณเพราะอะไรนะคะ มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ จำฝังใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้บอกแล้วเขาไปสืบรู้เองทีหลังนะคะ เคยเลิกลาจากกันมาก่อนหรือเปล่า หรือว่าคุณอาจจะมีแฟนเก่าคนรักเก่าที่ตัดกันไม่ขาดหรือเปล่า คุณอาจจะบริสุทธิ์ใจไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าเขามีความระแวงเองนะคะ หรือหากว่าก่อนหน้านี้คุณเคยแต่งงานมาก่อน มีคนรักมาก่อน เลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันมาแล้ว แล้วก็มาคบกับเขานะคะ ตอนที่คบกับเขาก็คือหวังดีจริงใจซื่อสัตย์มั่นคง แต่ว่าพลังงานของคนคนนี้เหมือนว่าจะแคร์อดีตที่ผ่านมากับของคุณมากๆ กลัวว่าคุณจะตัดไม่ขาดจากอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะคะ คิดมากคิดเยอะ คิดแล้วไม่บอก คิดเองเครียดเอง เก็บไว้เองนะคะ แล้วก็ความอ่อนโยนความอัธยาศัยดี โดยเฉพาะหากว่าคุณยังคงคุยกับแฟนเก่าคนรักเก่าได้ แม้ว่าจะคบหากันเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนกับแฟนเก่า เป็นเพื่อนกับคนเคยคบเคยคุยนะคะ เขาน้อยใจคุณมากๆในประเด็นนั้นนะคะ เขาอยากให้คุณแบบเลิกแล้วก็คือเลิกลาต่อกันไปเลย ตัดขาดความสัมพันธ์จากกันมาเลย ไม่ต้องพูดไม่ติดต่อกันแล้วนะคะ หากว่าไม่จำเป็นก็คือก็ไม่อยากให้คุณติดต่อกันอีกเลยนั่นเองนะคะ ความรักในตอนนี้ก็ดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีอุปสรรคอะไร เพียงแต่ว่าคนคนนี้เขารู้สึกไม่มั่นใจ เขารู้สึกน้อยอกน้อยใจที่คุณยังคงพูดคุยติดต่อกับคนเก่า คนที่เคยคบเคยคุยเรื่องราวเก่าๆของคุณก่อนหน้านี้ เขาแอบน้อยใจคุณที่ยังคงติดต่อยังคงพูดคุยกันอยู่นั่นเองนะคะ